สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำอาหารเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะคะ คือ ปลาสวายผัดเผ็ดค่ะ เราจะผัดด้วยวิธีการ ใส่น้ำมันแค่เล็กน้อยนะเพื่อนนะ ทำเหมือนแกงแห้งๆนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ไม่ต้องใส่ผัก นะคะ อันนี้เป็นปลาสวายแม่น้ำนะเพื่อนนะ ไขมันจะน้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะน่าทานไหมเพื่อน นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะผัด พริกแกงด้วย น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะพอเพื่อน แล้วเวลา เอาพริกแกงใส่เพื่อนคะ ต้องหรี่ไฟหรือไฟกลางนะ เพราะว่าถ้าไฟแรงพริกแกงจะไหม้นะคะ ไม่ทันหอมก็ไหม้ก่อน เพื่อนคะ พอพริกแกงหอมนะคะ เราต้องเพิ่ม ไฟขึ้นมานะคะ เพื่อเอาปลาใส่จะได้ไม่คาว นะคะ เอาเนื้อปลาลงไปผัดเลยค่ะ กลับไปกลับมานะเพื่อนนะ ให้เนื้อปลาเขาสุกนิดนึงนะคะ ถ้า แบบนี้มันจะไม่สุก เราต้องเติมน้ำนะเพื่อน นะคะ เติมน้ำเพื่อต้มเนื้อปลา นะคะ ปลานี้เป็นปลาสวายเนื้อเขาจะแข็ง จะเป็นปลาแม่น้ำนะคะเพื่อน เนื้อจะไม่เละค่ะ เราจะต้ม นะคะ ปลาให้จนน้ำงวดนะเพื่อนนะ ปลาสวายนี่ดีอย่างนะคะ ปลาแม่น้ำเขาเป็นปลาเนื้อแข็งนะคะ ค่อนข้างแข็ง ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราทำลักษณะนี้จะไม่เละเลยค่ะเพื่อน นะคะ ไม่เหมือนปลาช่อนนะคะ เนื้อจะเละ แต่ปลาสวายนี่ก็เป็นปลาที่ ค่อนข้างแข็งและยิ่งเป็นปลาแม่น้ำนะเพื่อนนะ ไขมันไม่มี นะคะ แล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วยค่ะ เพื่อนคะสุก น้ำขลุกขลิกแล้วนะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ปลาสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอา ใบมะกรูดโรยเลยนะคะเพื่อน นะคะ เอาใบมะกรูดโรย ก็ใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนคะ ปลาสวายแม่น้ำ ผัดเผ็ดไร้ผักของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน สีสันหน้าตาออกมาน่าทานมากค่ะ ที่แน่ๆอร่อยนะเพื่อนนะ เพราะปลาแม่น้ำจะมีไขมันน้อยนะคะ เป็นปลาสวายก็จริงค่ะ แต่ไขมันจะน้อยมาก ถ้าเพื่อนๆไปพบปลาแม่น้ำนะคะ ลองซื้อมาทำทานนะคะ อร่อยค่ะเพื่อน ไม่เหม็นคาวนะคะ ไขมันน้อยนะคะ ที่แน่ๆราคาก็ไม่แพงราคาถูก เพื่อนๆคะ คลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับเมนูใหม่ๆของเราอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ